คนที่เคยทำกรรมกับสัตว์มักจะเจอเรื่องแบบนี้ ข้อที่ 1 ทำกรรมกับสัตว์คืออะไร ก่อนจะพูดถึงผลของกรรม เราต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่า กรรมกับสัตว์คืออะไร กรรมกับสัตว์ไม่ได้หมายถึงแค่การฆ่า แต่รวมถึงการทรมาน การทำร้ายเพื่อความสนุก การเลี้ยงด้วยความประมาท การละเลยต่อความทุกข์ของสัตว์ที่เรามีหน้าที่ดูแล แม้แต่การใช้แรงงานสัตว์แบบขูดรีดเกินขอบเขต ก็จัดเป็นการสร้างกรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดในพระไตรปิฎกว่า สัตว์ทั้งหลายล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย การมองสัตว์เป็นเพียงวัตถุ คือจุดเริ่มของการผูกเวรโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ข้อที่ 2 ทำไมบางคนจึงเกิดมาพร้อมความรู้สึกโดดเดี่ยวลึกๆตลอดเวลา เคยไหมที่คุณอยู่ในหมู่คน แต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวทั้งโลก นั่นอาจไม่ใช่แค่ภาวะซึมเศร้า แต่มันคือผลสะท้อนของกรรมเก่า ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดพรากสัตว์จากฝูง ตัดมันจากแม่จากพ่อ ผู้นั้นเมื่อถึงคราวของผลกรรม จักได้รับความรู้สึกพลัดพรากแม้นมีคนอยู่รอบกาย ความรู้สึกโดดเดี่ยวแบบไม่มีสาเหตุ อาจไม่ใช่เรื่องทางจิตเวช แต่อาจคือผลสะท้อนของการพรากที่เราทำกับสัตว์ในอดีตชาติ ข้อที่ 3 เจอความรุนแรงทั้งที่ไม่เคยไปหาเรื่องใคร บางคนเกิดมาในครอบครัวรุนแรง หรือโดนทำร้ายจากคนแปลกหน้าโดยไม่มีเหตุผล นี่คือคำถามที่เคยมีคนทูลถามพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกว่า ทำไมสัตว์บางตัวจึงเกิดในป่าอันตราย ทั้งที่ไม่ได้ทำร้ายใครเลย พระองค์ตรัสตอบว่า เพราะมันเคยเป็นเหตุแห่งความกลัวแก่สัตว์อื่น ในกาลก่อนนั่นเอง เช่นเดียวกัน หากในอดีตเราเคยสร้างความหวาดกลัว เคยเล่นสนุกกับความเจ็บของสัตว์ แม้ในชาตินี้เราทำดีแค่ไหน แต่เวรนั้นยังไม่สิ้น ย่อมมีโอกาสที่ความรุนแรงจะย้อนกลับมา แม้เราจะไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ตาม ข้อที่ 4 จิตใจหวาดระแวง กลัวโดยไม่มีเหตุผล บางคนกลัวการอยู่คนเดียว กลัวเสียงแปลกๆ กลัวแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง นี่อาจไม่ใช่แค่โรควิตกจริต แต่อาจเป็นผลสะท้อนของจิตที่เคยไล่ล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเคยเป็นเหตุแห่งความหวาดกลัว จิตของผู้นั้นจะหวาดกลัวแม้เมื่อไม่มีภัย หากเราเคยเป็นนักล่า เคยใช้ความกลัวควบคุมสัตว์ จิตที่คุ้นชินกับการสร้างความกลัว จะย้อนมาครอบงำเราในวันที่ไม่มีใครไล่ล่าแล้ว ข้อที่ 5 ชีวิตเหมือนติดกับดักเดิมซ้ำๆไม่หลุดพ้นเสียที คุณเคยรู้สึกไหมว่า พยายามเปลี่ยนแปลงแต่ก็วนกลับไปจุดเดิม เหมือนชีวิตอยู่ในวงล้อกรรมที่ไม่รู้จะออกยังไง นั่นอาจเพราะในอดีตเราเคยเป็นผู้ล่าที่วางกับดักให้สัตว์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดผูกสัตว์ด้วยเครื่องล่อ ย่อมติดอยู่ในเครื่องล่อแห่งตนในอนาคตเบื้องหน้า เราจะหลุดจากวงจรนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดใช้ความคิดแบบล่อลวงกับผู้อื่น แม้กระทั่งในเรื่องเล็กๆ เช่น การพูดไม่ตรงใจ การทำเพื่อหวังผลลัพธ์ลวง เพราะนั่นคือเงื่อนไขของกับดักที่เรากำลังสร้างไว้ให้ตัวเองในภพหน้า ข้อที่ 6 เจอปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยไหมชีวิตเหมือนเดินดีๆอยู่ แต่จู่ๆก็สะดุดก้อนหินก้อนเดิม ทั้งที่ก็ตั้งใจระวังแล้วทุกครั้ง สิ่งนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัตตปริหารสูตร เกี่ยวกับผลของผู้ที่เคยขวางทางหนีตายของสัตว์ ผู้ใดทำสัตว์ให้ติดกับ ชีวิตของผู้นั้นย่อมติดกับทางแห่งธรรมแม้นไม่รู้ตัว หากเราเคยขัดขวางการรอดชีวิตของสัตว์ เคยทำร้ายสัตว์ที่กำลังหนีตาย ชาตินี้เราจะเหมือนถูกดึงกลับ แม้ในยามที่คิดว่าทุกอย่างกำลังจะดี ข้อที่ 7 ป่วยบ่อย เจ็บเรื้อรังไม่รู้สาเหตุ คุณอาจเคยเห็นบางคนที่ร่างกายดูปกติ แต่ต้องนอนโรงพยาบาลบ่อย ตรวจแล้วไม่พบโรคอะไร แต่เหมือนมีเคราะห์กรรมซ่อนอยู่ในร่างกาย พระไตรปิฎกมีคำตอบเรื่องนี้ไว้ชัดเจน ผู้ใดเคยทำสัตว์ให้บาดเจ็บเพื่อความสนุก ผู้นั้นย่อมได้รับความเจ็บแม้ในร่างกายที่ดูปกติ บางคนเคยล่าสัตว์เพื่อความมัน เคยยิงนกตกปลาด้วยความสนุก แม้นวันนี้จะไม่ได้ทำร้ายใครแล้ว แต่บาดแผลจากกรรมยังแฝงอยู่ในสรีระ รอวันส่งผลในรูปแบบของโรคที่ไม่มีชื่อ ข้อ 8 ถูกใส่ร้ายทั้งที่ไม่ได้ผิด นี่คือกรรมของผู้ที่เคยกล่าวโทษสัตว์ ในหลายพระสูตรมีการกล่าวถึงบุคคลที่ใส่ความสัตว์ เช่นบอกว่าสุนัขกัดทั้งที่มันไม่ได้กัด หรือไล่ตีแมวแล้วบอกว่ามันข่วนก่อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใครก็ตามที่วางคำเท็จลงกับสัตว์ คำนั้นจะย้อนกลับหาตน เมื่อถึงคราวแห่งผลกรรม คนที่มักโดนกล่าวหาโดนเข้าใจผิดบ่อยๆ อาจไม่ใช่เพราะกรรมปัจจุบัน แต่คือผลสะท้อนจากวาจาที่เคยใช้เป็นอาวุธกับสัตว์ที่พูดไม่ได้ในอดีต ข้อที่ 9 มีชีวิตที่ใครก็ไม่เข้าใจ เคยไหมอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเข้าใจ พยายามแค่ไหนก็รู้สึกว่าพูดกับใครไม่รู้เรื่อง พระพุทธองค์อธิบายสิ่งนี้ไว้ในอัฏฐกนิบาตว่า ผู้ใดเคยสร้างความทุกข์แก่สัตว์ผู้สื่อสารไม่ได้ ผู้นั้นจะเป็นผู้ไม่มีใครเข้าใจแม้นใช้ถ้อยคำไพเราะ หากเราเคยทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะในขณะที่มันพยายามส่งเสียงขอชีวิต เช่นหมาที่หอนด้วยความกลัว นกที่ร้องตอนถูกจับ เสียงเหล่านั้นคือวจีกรรมที่ไม่ได้มาจากปาก แต่มีแรงอธิษฐานลึกมาก จนกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ใครๆก็ฟังแล้วไม่เข้าใจในภพหน้า ข้อที่ 10 มีเสน่ห์ชั่ววูบแล้วทุกอย่างก็พังไปหมด บางคนเริ่มต้นชีวิตด้วยเสน่ห์ที่ทุกคนหลงรัก แต่นานไปกลับกลายเป็นคนที่ถูกเมินเฉย หรือแย่กว่านั้นถูกกันออกจากสังคมโดยไม่รู้ตัว นี่คือผลของกรรมที่เคยเลี้ยงสัตว์ด้วยความหลอกลวง พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ในธรรมบทว่า ผู้ใดเลี้ยงสัตว์เพื่อผลประโยชน์ แต่ละเลยเมื่อมันแก่หรือหมดประโยชน์ ความรักในผู้นั้นย่อมอยู่ไม่นาน แม้จะมีเสน่ห์ในเบื้องต้น หากเราเคยเลี้ยงสัตว์เพราะความอยากอวด เลี้ยงแล้วไม่ดูแลตอนมันป่วย ความเสน่หาที่เคยมีต่อเราจะมีแต่เปลือก และร่วงหล่นทันทีเมื่อบุญหมด ข้อที่ 11 คนใกล้ตัวทรยศโดยไม่รู้เหตุผล บางคนไว้ใจแล้วกลับถูกหักหลังจากคนที่รักมากที่สุด เหตุการณ์แบบนี้ในพระไตรปิฎกเรียกว่า กรรมสะท้อนในรูปแบบความไว้ใจที่ถูกทำลาย ผู้ใดเคยให้สัตว์กินอาหารบ้าง แต่วันหนึ่งกลับวางยาพิษในอาหารนั้น ย่อมเจอคนที่ให้ความรักแล้วทรยศเขาในวันหนึ่ง แม้นการทรยศอาจเกิดจากภายนอก แต่รากลึกของมันอาจเป็นภพชาติที่เราทำกับสัตว์ผู้ไร้เดียงสา ข้อที่ 12 ทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครเห็นค่า เคยรู้สึกไหมว่าทำดีแค่ไหนคนก็ยังมองข้าม พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเห็นหัว พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ผู้ใดเคยเพิกเฉยต่อสายตาของสัตว์ที่มองขอความเมตตา ในชาติหน้าย่อมเป็นผู้ทำดีแล้วไม่มีใครแลเห็น สัตว์บางตัวเคยเงยหน้ามองคน หวังว่าจะไม่โดนทำร้าย แต่หากเราเคยเดินผ่านมันไป โดยไม่ใส่ใจแม้แต่จะช่วย ก็อย่าแปลกใจว่าทำไมวันนี้โลกไม่มองเห็นความดีของเราเลย ข้อที่ 13 เจอคนอารมณ์ร้ายมาทำร้ายโดยไม่รู้จักกัน คนบางคนเพิ่งเจอเราครั้งแรกก็แสดงความเกลียด ใส่อารมณ์อย่างไม่มีเหตุผล คุณอาจกำลังเจอผลของการสร้างความกลัวโดยไร้เหตุกับสัตว์ในอดีต ผู้ใดเคยแกล้งสัตว์เพราะความสนุก สร้างความกลัวในใจมัน ทั้งที่มันไม่ทำอะไรผิด ผู้นั้นจะได้รับความหวาดกลัวกลับมาโดยไม่รู้สาเหตุ หากคุณเจอคนด่าทอ หรือถูกกระทำรุนแรงโดยไม่รู้จักกัน ลองทบทวนว่า เคยหัวเราะในวันที่สัตว์ตัวหนึ่งร้องด้วยความหวาดกลัวไหม ข้อที่ 14 เหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา บางคนแม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างจับตา รู้สึกไม่ปลอดภัยโดยไม่มีเหตุผล นี่คือผลของการจ้องตาสัตว์เพื่อความสะใจในอดีต ผู้ใดเคยมองสัตว์ด้วยแววตาหวาดหวั่นให้มันกลัว ผู้นั้นจะเกิดความหวาดระแวงแม้ไม่มีใครเฝ้าดู ในพระสูตรบางแห่งระบุว่า แม้ดวงตาไม่พูดแต่การส่งคลื่นความกลัว คือการสร้างภพใหม่ในรูปแบบที่เรากลัวคนอื่นเหมือนที่สัตว์เคยกลัวเรา ข้อที่ 15 ไม่มีใครอยู่ข้างเราเวลาลำบาก เคยไหมตอนสุขมีคนเยอะ แต่พอทุกข์กลับไม่มีใครเหลียวแล นี่คือผลสะท้อนของผู้ทอดทิ้งสัตว์ในยามมันลำบาก ผู้ใดเคยเลี้ยงสัตว์เพื่อประโยชน์ แต่ละทิ้งมันในยามเจ็บป่วยหรือแก่ชรา ผู้นั้นจะพบกับความโดดเดี่ยวในวันที่อ่อนแอ สัตว์เลี้ยงมันจดจำได้ลึกกว่าที่เราคิด ความผูกพันที่ถูกทิ้งกลางทาง แปลเป็นวิบากแห่งความอ้างว้าง ที่ย้อนมาหาเราในวันที่อ่อนแรงที่สุด ข้อที่ 16 เห็นสัตว์แล้วกลัวโดยไม่มีเหตุผล บางคนแค่เห็นแมว เห็นสุนัข แม้ไม่ได้ไล่กัดก็กลัวจับใจ กลัวแบบไม่มีเหตุผล กลัวจนขาสั่น หายใจแรง น้ำตาซึม ผู้ใดเคยเบียดเบียนสัตว์อย่างหนักหน่วง ชาติถัดไปย่อมสะท้อนความกลัวนั้นกลับมาที่ใจตนเอง นี่คือกรรมในระดับจิตใต้สำนึก ไม่ต้องมีคนบอก แต่ใจรู้เองว่าไม่ปลอดภัย แม้นไม่มีภัยอยู่ตรงหน้า ข้อที่ 17 มีบุตรหรือคนรอบตัวเป็นคนเกรี้ยวกราดเหมือนสัตว์ดุ คนบางคนเลี้ยงลูกมาอย่างดี แต่ลูกกลับดื้อรั้นก้าวร้าว เหมือนสัตว์ที่ควบคุมไม่ได้ บางครั้งคนใกล้ชิดที่เราต้องดูแล กลับเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่แฝงมาในร่างมนุษย์ สัตว์ที่ถูกทำร้ายโดยไม่มีทางสู้ มีสิทธิ์กลับมาเกิดเป็นผู้ใกล้ตัว เพื่อให้เจ้าของกรรมชดใช้ด้วยความอดทน อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธา เพราะสิ่งนี้คือเวทีแห่งการชดใช้ที่กรรมจัดสรรมาอย่างแม่นยำ ข้อที่ 18 สุขภาพจิตแปรปรวนโดยไร้สาเหตุ บางคนอยู่ดีๆใจก็หวิว เศร้าลึกแบบจับต้นชนปลายไม่ถูก บางวันหัวเราะ บางวันน้ำตาท่วม ในพระไตรปิฎกระบุว่า ผู้ใดเคยทำสัตว์ตื่นกลัวต่อเนื่อง เช่นจับมาเล่น พอหลับก็ตี พอตื่นก็แกล้ง จิตของสัตว์นั้นจะสะท้อนกลับ ทำให้ใจผู้กระทำไม่นิ่งในภพต่อมา นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิบากจิตซ้อนจิต แม้สัตว์ตัวนั้นจะไม่อยู่แล้ว แต่ความสั่นไหวในใจมันยังฝังอยู่ในจักรวาล ข้อที่ 19 ชีวิตต้องอยู่ในสภาพถูกจำกัดตลอดเวลา บางคนต้องอยู่ในห้องแคบๆ ติดเตียง ติดข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคุกจริงหรือคุกทางใจ ผู้ใดเคยกักขังสัตว์เพื่อความสะใจ ไม่ให้มันได้อยู่ตามธรรมชาติของมัน ชาติหน้าจะถูกกักขังในรูปแบบที่แตกต่างทั้งกายและใจ ลองมองดูชีวิตว่าเราได้มีอิสระตามสมควรหรือยัง หากยังติดอยู่ในวงจรที่รู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในชีวิตของตัวเอง อาจถึงเวลาที่ต้องสำนึกและขอขมา ข้อที่ 20 ความรู้สึกไม่มีค่าฝังแน่นอยู่ลึกในใจ เคยไหมทำดีแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่า ฉันมันไร้ค่า ฉันไม่มีวันพอ ผู้ใดเคยดูหมิ่นสัตว์ เคยพูดว่าสัตว์ไม่มีจิต ไม่มีความรู้สึก ชาติหน้าจิตของผู้นั้นจะเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเช่นกัน แม้นใครจะยกย่อง แต่ภายในใจกลับต่อต้านตัวเองอยู่ลึกๆ เพราะมันคือผลสะท้อนของคำพูดในอดีต ธรรมะไม่ได้สอนให้เรากลัวกรรม แต่สอนให้เราเข้าใจว่าทุกความรู้สึกในใจเราไม่เคยเกิดขึ้นลอยๆ ทุกอารมณ์ลึกๆที่เราแบก ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความเจ็บ ความรู้สึกไร้ค่า หรือความว่างเปล่า อาจเป็นเสียงสะท้อนจากหัวใจของสัตว์ตัวหนึ่งที่เราเคยทำร้าย แต่เมื่อเข้าใจเราก็มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ เมตตาที่แท้ไม่ใช่แค่อย่าทำกับสัตว์ แต่คือขอโทษในใจต่อทุกชีวิตที่เราเคยคิดว่าเขาต่ำกว่าเรา และจากวันนี้ไปหากมีโอกาสได้ช่วย แม้นจะเป็นชีวิตตัวเล็กๆสักตัว ขอให้ช่วยด้วยใจ เพราะนั่นอาจเป็นการปลดปล่อยกรรมของตัวเองอย่างแท้จริง หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ